ลูกนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำสลัดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกแตงกวาค่ะ เป็นแตงกวาพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ แตงกวาที่ทาง ยุโรปนิยมนำมาทำสลัดกันนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ นี่คือแตงกวาที่เราเพาะไว้ในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วก็ออกดอกแล้วค่ะ จะพาเพื่อนๆมาปลูกใส่กระถางกันนะคะ สำหรับกระถางที่เราใช้วันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยก็จะปลูกแตงกวาทั้งหมด2ต้นไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะใช้ดินสำหรับปลูกผักนี่เป็นดินถุงทั่วไปที่เราซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ 1ถังนี่ประมาณ15ลิตร แล้วก็ปุ๋ยที่เราจะผสมเข้าไปในดินก็จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์ค่ะ เป็นปุ๋ย อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ม้านะคะ ดิน1ถังก็จะใช้ปุ๋ยประมาณ1ช้อนตักช้อนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ ผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแตงกวาที่เราเพาะไว้ลงปลูกได้เลยนะคะ ทำด้วยตัวหนีบค่ะ แล้วเราก็จะมาจัดระเบียบให้แตงกวาของเราเลื้อยขึ้นไปตามไม้ที่เราตั้งไว้นะคะ รดน้ำให้เปียกค่ะ ค่ะทุกคนนี่ก็คือแตงกวาที่เราปลูกใส่กระถางนะคะ ก็จะเป็น2สายพันธุ์ค่ะ แตงกวาสลัดนะคะ ไว้ทำสลัดสายพันธุ์นี้จะยาวนะคะ แล้วก็สายพันธุ์นี้ก็จะสั้นนะคะ นู่นเลยค่ะ ข้างบนก็เยอะเหมือนกันค่ะ ดกมากเลยค่ะ เป็นแตงกวาปลูกใส่กระถาง ไม่ได้ดูแลอะไรมากเลยค่ะ รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวตอนที่เราปลูกนะคะ แล้วเราก็จะตัดใบด้านล่างของเขาออกเรื่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อที่ให้สารอาหารขึ้นไปบำรุงดอกและผลของเขานะคะ แตงกวาของเรานี่ดกมากเลยค่ะทุกคน ที่กำลังแตกออกมาใหม่นี่ก็ใช่นะคะ ด้านบนนี่ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ยาวขึ้นไปเลยค่ะ ถือว่าดกมากเลยค่ะ แตงกวาของเรานี่ลูกใหญ่ยาวมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แตงกวาของเราก็โตแล้วก็สวยมากเลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ดกด้วยค่ะ เป็นแตงกวาปลูกในกระถางนะคะ มี2สายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ที่ไว้ทำสลัด แล้วก็แตงกวาแบบสั้นนะคะ แตงกวาธรรมดาไม่ยาวแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดกมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ข้างบนอีกนะคะ ที่กำลังจะโตอีกเยอะเลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นวิธีปลูกแตงกวาแบบง่ายๆนะคะ ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยขี้ม้าไปแค่ครั้งเดียวตอนที่เราเริ่มปลูกนะคะ จากนั้นเราก็แค่รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องดูแลให้ยุ่งยากนะคะ จะได้แตงกวาสวยๆเลยค่ะ ลูกโตมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปแบ่งปู่กับย่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำสลัดด้วยค่ะ แตงกวาสวยๆปลูกในกระถางนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำสลัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือเราจะตัดไปแบ่งปลูกกับย่าในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาลูกนี้ไปทำสลัดก่อนค่ะวันนี้ ค่ะ แล้วเราจะเก็บแตงกวาไปด้วยนะคะ แตงกวาฮอลแลนด์ค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ลูกนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ดกมากเลยนะคะ แตงกวาที่เราปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ ด้านบนยังมีอีกเยอะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บไปด้วยเลยค่ะ แตงกวาพันธุ์ฮอลแลนด์สลัดของเรานี่นะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ